สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องsom a2m นะครับ วันนี้เรา มาชม การทำบายศรีขันธ์9นะครับ จากปากคลองตลาด จากมืออาชีพนะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ก็ใครสนใจก็ติดต่อกันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกลวยนะ อันนี้เป็นกลวยใหญ่ กลวยใหญ่อันหนึ่งแล้วก็จะเป็นกลวยเล็กๆกลวยฟ้ามแบบนี้นะครับ กลวยฟ้ามแบบนี้เก้า กลวยนะครับแบบนี้
จริงๆมันต้องเป็นนิ้วพิเศษอะแต่ว่างานมันเร่งไง เขา มาปุ๊บจะเอาปั๊บ ทำไม่ทัน อย่างนี้ธรรมดาเลย
ไอ้ที่ติดตัวนี้ตัวเก้าอ่ะ
คือมันต้องเป็นนิ้วเก้าหุ้มพิเศษแล้วตัวใหญ่ๆมันจะสวย อันนี้งานเร่ง งานด่วน
เนี่ยพวกนี้จะเป็น บายศรีปากชามนะครับนี่ครับ เนี่ยตัวกลวยนี่ก็จะเหมือนแบบนี้นะครับ ตัวกลวย แต่ว่าหงายเอาไปหงายแบบตัวนี้ มีกลวยฟ้ามตัวใหญ่ตัว เนี่ยยังบายศรีปากชามนี้ก็ตรงแบบอย่างนี้เสร็จแล้ว สวยนะครับที่นี่ฝีมือปานีตมือใส่ ตัวนี้จะใส่อะไรนะ
ใส่พวกหมากพลู ดอกบัว แล้วก็พวก ธูปเทียน
ขันเก้านี้มันจะเป็นบายศรีอะไรนะเขาเรียก
ไหว้ครูไหว้ครูขมา
ขมา ไหว้ครู
ยกครู
จะมาให้ดูกันช้าๆเลยครับ ชัดๆจะมีตัวนี้นะตัวนี้เขาเรียก
นิ้วเก้า
นิ้วเก้าจะมี
นิ้วเก้าธรรมดา
นิ้วเก้าจะมีสี่ตัวสี่ด้าน เดี๋ยวจะประดับไปด้วย เรามาดูขั้นตอนประดับนะครับตอนนี้ประดับดอกไม้ ก็จะเป็นดาวเรือง เสียบด้วย บานไม่รู้โรย นะครับลักษณะแบบนี้ อันนี้ทำกันสดๆเลยนะใบตองเขาสดมากเลยนะ ให้ดูกันชัดๆสดมาก ไม่ได้เอาใบตองของเก่ามาทำนะครับเขาจะ วันต่อวันเลย ดาวเรืองก็ดอก จัมโบ้ พวกใบสีพวกนี้ราคาจะถูกจะแพงก็ส่วนมากก็จะขึ้นอยู่กับ พวก ดอกไม้ประกอบดอกไม้ประกอบก็แพงก็จะทำพาให้แพง ตรงฐานนี้จะเป็นโฟมนะครับ เป็นโฟม อันนี้ก็จะใช้เดี่ยวหรือใช้เป็นคู่
เดี่ยวครับ
อ๋อใช้เดี่ยว
เอาตัวไหน
หนึ่งพันก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ ทำด้วยความชำนาญ อุปกรณ์ก็เตรียมครบแล้ว อย่างพวกดอกดาวเรืองนี้ก็ทำไว้ก่อน เสียบด้วยไม้ลูกชิ้นแบบนี้นะไม้เล็กๆ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นผ้าสี ผูกผ้าสี พวกพานแบบนี้เขาส่วนมากก็จะทำแบบ มีคนลูกค้าสั่งถึงทำนะครับ นี่ครับ
ไอ้
นี่ครับทำ สวยนะครับ บายศรีพานขันธ์9ก็จะเป็นขั้นตอนใส่ นะครับใบเงินใบทอง หมากพลู ยาสูบ บุหรี่นะครับที่เรียกบุหรี่ก็คือ ยาสูบที่พันด้วย ใบไม้ นี่ดูขั้นตอนการใส่ครับ จะใส่ไปตามกลวย ที่มี9กลวยนี้นะครับ ให้ดูกันชัดๆสนใจก็ มาสั่งได้นะครับที่ปากคลองตลาดเบอร์อะไรนะครับเบอร์ให้บอกเบอร์นะครับ
เดี๋ยวนะ
เอาให้บอกเบอร์เลยครับ
084-259-4032 ครับ
ครับก็ตามนี้เลยนะครับสนใจก็สั่งได้ คุณนินนะครับคุณนินปากคลองตลาด
ครับผมถ้าอยากได้ใหม่ๆสวยๆ
ครับ
ต้องสั่งล่วงหน้า1 วัน
ได้ทุกอย่างเลยครับมีพาน พุ่มต่างๆแล้วก็ บายศรีประกอบพิธีต่างๆได้หมดครับ แต่ต้องสั่งล่วงหน้า เพราะว่าการทำนี้ต้องอย่างน้อยก็1 วันจะทำได้สวยงาม งานละเอียดนะครับ นี่ครับ นามบัตรตามนี้เลยนะครับแคปเอานะครับ
เขียวแบบไหน
ถ่ายจากตลาดปากคลองนะครับก็มีเสียง ต่างๆเข้ามาก็ ขออภัยนะครับ ตลาดสด นี่ครับ อย่างนี้ได้8 อันแล้วเลยอันหนึ่งก็ครบแล้ว นี่ครับตอนนี้อันที่9ครบ ก็จะมีแบบนี้นะครับ จะหัน ใส่ตามกลวยทุกกลวย หมากพลู บุหรี่ที่เป็นใบไม้นะครับใบไม้พันเนี่ย งานละเอียดนะครับ
อ้าวแล้วข้างๆเธอไม่ใส่
แต่ไง
นี่ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ทำไมเธอไม่ใส่ให้มันได้ไอ้นี่
นี่ครับ
แต่อะไรก็ครบแล้วไง
นี่เดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนใส่ดอกบัวกับดอกไม้อีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ย้ายออกมาตรงนี้ มือใส่ดอกไม้อีกคนหนึ่งนะครับ ที่เห็นนั่นก็จะเป็นบายศรีพรหมกับบายศรีเทพนะครับนะครับ อันนี้จะเป็นดอกคาร์เนชั่นสีแดง
ว่าไงดาวไข่อ่ะ
สวยครับสวยครับ
เหลือ25
25ใหญ่
เอา25ดีกว่า เอามา100เดียว
ร้อยเดียว
เดี๋ยวไง
เดี๋ยวมาดูก่อน นี่ก็สวยมากเลยเนี่ย
มีดาวส้มดาวไข่
ลูกขนาดนี้มันเท่าไหร่ครับเนี่ยไปของไว้เนี่ย
เนี่ยค่ะ1,099
พัน
รวมขัน
ทั้งพานนี้ด้วยนะ
ใช่รวมขัน
อ๋อนี่พานไหม
แต่ถ้ามีขันมาเองก็เหลือ 999
อ๋อ 1,099ใช่ไหม1,000เท่าไหร่ครับ
1,099
1,099ถ้าค่าพานนี้ขันนี้100นึง
เพราะอันนี้มัน100 กว่าบาทแหละแต่ว่าเราคิดในราคารวม
อ๋อ ถ้าขันเก่ามาก็จะถูกหน่อย
หักค่าขันออก
หักค่าขันออก แต่ถ้าสั่งทั้งขันเลยก็1,099ไม่แพงนะงานปานีตนี่ครับ สนใจก็ตามนามบัตรที่แนบให้เลยครับ เป็นงานพิธีต่างๆงานใหญ่ๆมีครบหมดครับ อย่างที่เห็นนะครับพาน นะครับบายศรีเทพบายศรีพรหมนะครับ พวกนี้จะมีออเดอร์จากลูกค้าสั่งทั้งหมดนะครับ ทำตามออเดอร์ ที่จะเป็นทำขายเลยก็จะเป็นพวกพานไอ้บายศรีปากชาม งานปานีตนะครับ ให้ชมกันยาวๆเลยครับ ประดับดอกไม้ออกมาแล้วก็ สวยเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัว ประดับยอดอีกหนึ่งอย่าง นี่ครับขั้นตอน ปักดอกบัว ตอนนี้ก็ประดับ นี่นะครับดอกบัว9ดอกตามกลวยนะครับ ส่วนยอดนี้ก็จะเป็นดาวเรืองกับดอกบัวนะครับนี่ครับ ดอกบัว9ดอกนี้ตามกลวยนะครับตามกลวย ก็ใส่ ดอกรัก ดอกรักเป็น นี่ครับตรงคอกลวย
เดี๋ยวไปก่อนเที่ยวทำไม
ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บายศรีขันธ์9นะครับ ท่านชมแล้วชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ